สวัสดีครับ iBER ครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงกรณีอุบัติเหตุของสายการบิน Jeju Air เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ
ก่อนจะรับชมอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง iBER ถ้ากดแล้วไปดูกันต่อได้เลยครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียในเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้ด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยในวิดีโอนี้ผมตั้งใจมาสรุปรวบรวมในส่วนของอุปกรณ์ landing gear ของเครื่องบินที่เกิดเคส ซึ่งมีประเด็นที่ว่านกเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องบินเนี่ยไม่สามารถลงจอดได้นะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันต่อเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ landing gear กันก่อนเนาะตัว landing gear เนี่ยก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำขึ้นและลงจอดเนาะเอาง่ายๆคือล้อของเครื่องบินนั่นแหละแต่ก่อนจะไปถึงไส้ในมันเนี่ยผมจะอธิบายก่อนว่าไอตัวรุ่นเครื่องบินที่เกิดเคสนะครับก็คือเป็นรุ่น Boeing 737-800 นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยในตัวที่เกิดเคสเนี่ยเป็น winglet ก็คือเอาง่ายๆคือปีกเนี่ยจะยกตัวขึ้นเนาะจริงๆเนี่ยจากรูปเนี่ยก็คือผมได้capture ตัวของ drawing เป็น overview drawing เนาะของเครื่องบินตัวเนี้ยมาให้ดูแล้วนะครับแล้วก็ตัวของรูปเนี่ยก็จะเป็นรูปที่รูปตัวอย่างเนาะของสายการบินที่เกิดเคสนะครับคราวนี้ตัวของระบบ landing gear เนี่ยมีความสำคัญยังไง จริงๆมันมีหลายหัวข้อเนาะผมกรุ๊ปเอาง่ายๆก็คือมี 2 หัวข้อใหญ่ๆ หัวข้อแรกเนี่ยก็คือทำหน้าที่ในการนำเครื่องขึ้นและจอดเนาะกับอันที่ 2 ก็คือเรื่องของระบบเบรกคือถ้าล้อไม่กางเนี่ยระบบเบรกก็จะไม่ทำงานเลยเนาะคราวนี้จากข่าวเนี่ยเราเจอว่าตัวของนกเนี่ยได้มีการชนบริเวณตัวเครื่องนะครับด้านขวามือจากรูปนะครับก็อีกรูปหนึ่งเนี่ยจะเป็นรูปที่เครื่องบินเนี่ยยังไม่ได้กางล้อนะครับล้อเนี่ยจะถูกปิดเข้าไปในตัวเครื่องคราวนี้มาลองดูกันว่าตัวของ landing gear เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของเครื่องบ้าง บริเวณที่ผมไฮไลท์สีแดงเอาไว้ครับก็คือตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ตัวควบคุมหรืออุปกรณ์ต่างๆของ landing gear เนี่ยอยู่ในนั้น ส่วนรูปด้านในเนี่ยก็จะเห็นว่ามีระบบท่อต่างๆระยงระยางมาก ซึ่งกรณีที่ล้อเนี่ยอยู่ด้านในเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างนี้ถูกไหมมันก็จะปิดครบแล้วก็เหล็กอยู่ตรงนี้เนาะคือง่ายๆคือปิดสนิท คราวนี้มาดูกันว่าตัวของ landing gear เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง กรณีที่เรานำล้อหุบขึ้นขออนุญาตซูมเนาะ ตำแหน่งที่ยกตัวอย่างเนี่ยจะเป็นมุมซ้ายของตัวเครื่องบินเนาะ ถ้าเราหันหน้าเข้าหน้าเครื่องเนาะ อันนี้กรณีที่ตัวล้อเนี่ยยังกางอยู่จะเรียกว่า down and lock กรณีที่เราทำการนำล้อขึ้นนะครับ ในระหว่างทางเนี่ยจะเรียกว่า in transit ก็คือล้อเนี่ยกำลังจะขึ้นและไอเส้นประๆเนี่ยก็คือเป็นตัวของ body เครื่อง กรณีที่ล้อเนี่ยขึ้นบนสุดจะเรียกว่า up and lock ซึ่งอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยหลักๆ ก็จะมีเรื่องของแกนล้อเนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบบล็อกบนแล้วก็ล็อกล่างนี่แล้วก็มีก้านเอาง่ายๆคือตัวของขาจับนั่นเองเนาะนะ อันนี้เอาแบบง่ายๆ ไม่ต้องศัพท์เทคนิคมากอันนี้ในอุปกรณ์หรือใน landing gear เนี่ยควบคุมยังไงนะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าอุปกรณ์หัวใจหลักในการควบคุมต่างๆ เลยของเครื่องบินเนี่ยจะเรียกว่าอุปกรณ์ hydraulic system นะครับ ซึ่งระบบไฮดรอลิกในเครื่องบินเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ระบบเลย ก็คือระบบ A ระบบ B และระบบสุดท้ายคือ Standby ระบบ A และระบบ B เนี่ยทำหน้าที่แตกต่างกันหรือไม่นะครับ จริงๆทำหน้าที่ใกล้กันแทบจะ 100%เลยนะครับ ผมได้ไฮไลท์สีเอาไว้ก็คือว่ากรณีที่ System A เนี่ยมันอาจจะเป็น main ของฟังก์ชันหนึ่ง แต่อาจจะเป็น Standby ของอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับไฮไลท์สีแดงยกตัวอย่างอันแรกนะ System A เนี่ยเป็นตัว Standby เรื่องเบรกของ System B ในทางกลับกันสีม่วง System A เนี่ยเป็น main ของระบบเลี้ยวของล้อด้านหน้าของเครื่องบิน แต่ System B เนี่ยเป็นระบบสำรอง จะสังเกตว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าเครื่องบินเนี่ยมีระบบน้ำมันนะ3ระบบเลยนะครับ แต่ละระบบเนี่ยทำงานซ้อนกัน คือเรียกว่า redundant เนาะ ก็คือสมมุติว่า A พัง B เดินต่อ ถ้า B พัง standby ขึ้น มี 3 ระบบเลยนะ จริงๆถูกแต่ไม่ทั้งหมดนะครับ จริงๆเลยเนี่ย System A และ B เนี่ยทำงานตลอดเวลานะครับ แต่กรณีที่ A มีปัญหา B ก็จะทดแทนได้นะครับ อันนี้ผมสรุปเอาง่ายๆนะครับ สมมุติกรณีที่ A มีปัญหาในเคสแรกนะสมมุติว่าเจอท่อรั่ว น้ำมันรั่วเลย วาล์ว main เนี่ยของ System A ก็จะปิด แล้วก็ระบบ transfer ก็จะ transfer ให้ B เนี่ย transfer ไปหา System A เพื่อให้แรงดันยังคงอยู่นะครับ เพื่อให้เครื่องสามารถควบคุมได้ ในทางกลับกัน ถ้า B มีปัญหานะครับ A ก็จะทดแทน B ได้เช่นเดียวกัน ถ้าโชคร้ายกว่านั้น ถ้าระบบ A และ B มีปัญหาพร้อมกันล่ะ มันก็จะมี System สุดท้ายเลยที่เรียกว่า System Standby เห็นไหม คราวนี้ทุกคนเริ่มจะเห็นภาพแล้วว่าเอ้ยสรุปอ่ะมันมี3 System จริง แต่จริงๆเนี่ยมัน Standby pure ๆในแค่ 1 ตัว แต่ A กับ B อ่ะมัน redundant กันก็คือทำงานซ้ำซ้อนกันได้โอเคไหมคราวนี้มาดูวิธีการกันว่าวิธีการกรณีที่กัปตันเนี่ยทำการยกล้อขึ้นล้อลงเนี่ยทำยังไง จริงๆเนี่ยมันจะมีตัวของก้านโยกนะครับของล้อเนี่ยกรณีที่กัปตันดันขึ้นนะครับล้อเนี่ยก็จะถูกดันขึ้น ต้องการจะกางล้อลงก็คือดันก้านเนี่ยลง ต้องบอกอย่างนี้ว่ากรณีนี้จะใช้ระบบไฮดรอลิกในการช่วยนะครับเพื่อให้ล้อดันขึ้นดันลงได้ ด้านขวามือกรณีที่ทุกอย่างมีปัญหาเราจะสามารถ release ล้อได้โดยที่ไม่ต้องใช้พลังงาน ก็คือทำการดึงเพื่อให้ล้อลง คราวนี้ดึงแล้วส่งผลยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ กรณีที่เราดันขึ้นต้องการจะให้ล้อยกขึ้น ตัวของระบบไฮดรอลิกทำงานยังไงนะครับขออนุญาตซูมให้ดู ก็คือว่ากรณีที่เราต้องการจะเอาล้อเนี่ยยกขึ้น น้ำหนักมันมากเนาะต้องใช้แรงดันน้ำมันช่วย ก็คือจะดันตัวก้านตรงนี้ก็คือ down lock accumulator ตรงนี้ ซึ่งตรงไหนก็คือตรงนี้ครับทุกคน ผมไฮไลท์สีเขียวไว้คือก้านตรงนี้แววๆตรงนี้ ตรงนี้ครับ accumulator กรณีที่เครื่องบินเนี่ยต้องการจะเก็บล้อเนี่ยตัวก้านตรงนี้ครับก็จะดันออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตัวล้อตรงนี้ครับเห็นเป็นยางเนาะตรงนี้ก็จะดันขึ้น แล้วก็มาล็อกบริเวณสีน้ำเงินตรงนี้ ก็คือตรงนี้ ตัวล็อกตรงนี้ทำหน้าที่ยังไง จะเห็นว่ามันจะเป็นแง่งเนาะเป็นคล้ายๆมือหน้าอย่างนี้กรณีที่ล้อมันขึ้นไปสูงใช่ไหมครับ มันก็จะดันตรงนี้ แล้วก็แก๊ก แล้วก็ล้อก็จะตกตรงนี้นิดหนึ่งมันก็จะประคองล้อและไม่ให้หลุดใต้ท้องเครื่องบินกรณีที่เอาล้อลงระบบก็จะสั่งให้ล็อกเนี่ยเปิด พอเปิดปุ๊บเนี่ยระบบไฮดรอลิกก็จะดันน้ำมันเนี่ยกลับ กลับอย่างนี้ ตัวล้อเนี่ย ก็จะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตัวของไฮดรอลิกก้านไฮดรอลิกก็จะถูกกดกลับนะครับล้อก็จะลงมา ก็จะอ้าในที่สุดและก็จะล็อก down lock ตรงนี้ เห็นไหม โดยการล็อกเนี่ย ของตัวของ Boeing 737-800 ครับมันจะมี roller ตรงนี้อยู่เป็น free roller นะก็คือมันหมุนได้ใช้นิ้วหมุนได้นะครับมันก็จะล็อกปุ๊บให้มันเข้าง่ายๆเห็นไหมคราวนี้ในเคสที่เกิดอุบัติเหตุนะครับเราเห็นว่าตัวของล้อเนี่ยไม่ทำงานตอนแรกก็สันนิษฐานว่าระบบไฮดรอลิกมีปัญหาหรือเปล่าแล้วการ release ล้อเนี่ยมัน release ได้เลยนะก็คือมันไม่ต้องใช้ระบบพลังงานคราวนี้การ release ล้อเนี่ยทำยังไงและทำตรงไหนจริงๆเนี่ยตัวของระบบ release ล้อเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆตัวเก้าอี้กัปตันเลยครับก็คือตรงนี้ตรงที่ผมไฮไลท์เอาไว้นะครับพอเปิดฝาออกมาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นก้านจับสีแดง3อันซึ่ง3อันนี้คืออะไรบ้างก็คือล้อหน้าล้อหลังซ้ายล้อหลังขวานั่นเองกรณีที่ release เนี่ยต้อง release ทีละจุดนะครับเพื่อคลายล็อกลักษณะการดึงคือก็จะเป็นสลิงเนาะกัปตันก็จะต้องดึงสูง24นิ้วเลยครับประมาณ61เซนกรณีที่ดึงเนี่ยสลิงเนี่ยมันจะไปดึงตรงไหนขออนุญาตซูมเข้าไปนิดนึงตัวสลิงเนี่ยถ้าจากที่ดูเนี่ยผมสันนิษฐานว่านะครับตัวของสลิงเนี่ยมันน่าจะดึงตรงนี้เพราะว่าอะไรคือตัวของก้านล็อกตรงนี้ครับจะถูกควบคุมหรือถูกอ้าออกและล็อกเนี่ยโดยมีแรงดึงสปริงและก้านยึดของสปริงตรงนี้ครับกรณีที่ตัวของก้าน support ตรงนี้ถูกดึงมาฝั่งนี้แกนตรงนี้ครับจะวิ่งออกด้านนี้ นะครับด้านขวาบนเนาะถ้าตามลูกศรผม สปริงก็จะขยายตัวมากขึ้นขยายตัวมากขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับแรงดึงบริเวณก้านตรงนี้ก็จะมากขึ้นด้วยคราวนี้พอดึงมากขึ้นเนี่ยตัวของแกนอ้าตรงนี้ครับมันก็จะอ้ากระเถิบมาตรงนี้ มันก็จะทำให้ปล่อย ตัวของ free roller ตรงนี้ตกลงมาได้และด้วยน้ำหนักหลักตันเนี่ยครับตกแน่นอนอันนี้ก็จะเป็นขาหนึ่งที่ safety ท้ายเลยในการ release ล้อโดยไม่ใช้พลังงานถามว่าสิ่งที่เราตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมนกเนี่ยมันชนเนี่ยมันเป็นไปได้หรอที่ระบบ landing gear เนี่ยมันจะมีปัญหาหรือระบบลงจอดจะมีปัญหาเลยจริงๆเนี่ยพี่ๆหลายๆท่านที่ออกมาวิเคราะห์ครับว่ามันค่อนข้างยากมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของระบบควบคุมต่างๆนานาครับมันอยู่ด้านในซึ่งล้อเนี่ยไม่ได้กางแล้วก็กรณีที่ถ้านกหมุนไปชนล้อมันได้มันต้องมุดเข้าไปแล้วก็ไปชนระบบก้านต่างๆไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งโอกาสมันน้อยมากๆและจากตำแหน่งที่เห็นนะครับไอ้นี่คือพี่ๆนักวิเคราะห์หลายท่านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอกาสเนี่ยมันน่าจะชนเรื่องของเครื่องยนต์มากกว่าอาจจะไม่ได้ชนเรื่องของระบบไฮดรอลิกครับอันนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งคราวนี้มาดูในสิ่งที่ผมจะขอเสริมนิดนึงนะว่าระบบเบรกเนี่ยในเครื่องบินเนี่ยเป็นยังไงซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าระบบเบรกเนี่ยผมจะไม่ได้แตะเครื่องระบบเบรกที่ล้อนะผมจะมาดูระบบเบรกของปีกว่ากรณีที่ทางกัปตันเนี่ยนำเครื่องลงได้แล้วเนี่ยทำไมไม่เปิดเบรกก่อนจะไปดูเรื่องนี้เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนว่าการควบคุมเครื่องบินเนี่ยควบคุมยังไงนะครับจริงๆเนี่ยการควบคุมเครื่องบินเนี่ยจะมีอยู่3กายภาพนะครับกายภาพแรกเนี่ยก็คือการ roll ลักษณะการ roll ก็คือการหมุน เอาง่ายๆคือหมุนควงนั่นเองเนาะ อันที่2เนี่ยจะเรียกว่า pitch ก็คือง่ายๆยกหัวขึ้นหัวลงเหมือนเรายกล้อนะครับ อันที่ 3 คือการ yaw หรือ yaw นะเอาง่ายๆก็คือเอาง่ายๆเหมือนเราเลี้ยวรถ คราวนี้ลักษณะของ 3 กายภาพแบบนี้ครับ3 movement แบบนี้มันทำได้โดยใช้ระบบปีกในการอ้าขึ้นอ้าลง และใช้ระบบไฮดรอลิกคราวนี้สิ่งที่เป็นข้อสงสัยนะครับว่าทางกัปตันเนี่ยสามารถนำเครื่องเนี่ย landing ลงรันเวย์ที่ได้มีการร้องขอให้เปลี่ยนรันเวย์เนี่ยได้ แสดงว่าอะไรแสดงว่าปีกมันก็อาจจะทำงานได้ ซึ่งปีกเนี่ยทำงานได้ก็คือระบบไฮดรอลิกน่าจะยังใช้การได้อยู่ ก็คือถ้าทุกคนจำได้ครับตัวของระบบไฮดรอลิกเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3 system เนาะ A B แล้วก็ System Standby A สีแดง B สีเขียว Standby สีน้ำเงินเนาะคราวนี้กลับมาดูตัวของระบบ Flight Control จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นระบบ Roll Pitch หรือ Yaw เนี่ยครับการเคลื่อนตัวของปีกเนี่ยต้องใช้ไฮดรอลิกในการควบคุม ซึ่งมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ว่าเอ๊ะระบบไฮดรอลิกก็ไม่น่าจะเสียทำไมเรา release ล้อไม่ได้ และทำไมเรา release ล้อไม่ได้ release แบบ emergency release แบบ no power usage ก็ไม่ได้ อันนี้คือต้องไปดูกล่องดำอีกทีหนึ่งครับว่าเอ๊ะทางกัปตันเนี่ยได้มีการ release สุดท้ายแล้วหรือยัง คราวนี้สิ่งที่ทุกคนสงสัยรวมถึงผมเองด้วยก็สงสัยตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าเอ๊ะในเมื่อระบบไฮดรอลิกเนี่ยมันไม่มีปัญหาแล้วทำไมกัปตันตอนลงเครื่องครับไม่เห็นว่ามีการเปิดปีกเพื่อเบรกเลย จริงๆเนี่ยจากที่ดูใน manual นะครับของ 737-800 เนี่ยมันมีเงื่อนไขหนึ่งในการ Auto Speed Brake ซึ่ง Auto Speed Brake System มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีเงื่อนไขครบเอาง่ายๆตัวของระบบ Auto Brake ที่ใช้ปีกนะครับย้ำว่าใช้ปีกนะไม่เกี่ยวกับล้อนะมันจะมีเงื่อนไขที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยเงื่อนไขนี้แหละมันน่าจะเป็นไปได้ว่าตัวของระบบเบรกด้วยปีกเนี่ยไม่ทำงานเพราะอะไร ไฮไลท์สีเขียวหัวข้อที่ 4 ก็คือ landing gear strut compressed on touchdown มันบอกว่าตัวระบบ landing gear ที่เป็นระบบล้อครับด้านในเนี่ยมันจะมีกระบอกสูบกระบอกกรณีที่เครื่องบินนะครับลงพื้นเนี่ยพอลงพื้นเนี่ยครับตัวของ load เนี่ยครับมันจะถูกกดพอถูกกดเสร็จปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้น พอ load ถูกกดเนี่ยล้อเนี่ยมันจะหุบลงด้านในเนี่ยมันจะเป็นเหมือน damper ครับเหมือนกระบอกสูบเหมือนกันเหมือนโช้ครถยนต์เอาง่ายๆเมื่อมีการกดเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับว่าแรงดันมันขึ้นนะมันก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยเครื่องมันลงแล้ว condition ผ่านพร้อมเบรกต่อมามีอีกเงื่อนไขหนึ่งครับก็คือ main landing gear wheel spin up เอาง่ายๆคือว่าตัวของล้อเครื่องบินนะครับมันไม่ได้ถูกหมุนตลอดเวลานะกรณีที่ลงจอดปุ๊บอะล้อมันยังนิ่งอยู่พอลงปุ๊บเนี่ยถ้าเห็นว่าควันจะขึ้นเนาะเกิด friction ใช่ไหมแล้วล้อจะหมุนพอล้อหมุนมากกว่า 60 เครื่องก็จะรู้ว่าเอ้ยมันหมุนแล้วนะมีการกดแสดงว่าล้อลงแล้วเครื่องรู้แล้วว่าเฮ้ยมันเริ่มทำงาน ก่อนหน้านั้นผมอธิบายข้ามไปนิดนึงก็คือว่าปกติแล้วครับเครื่องบินเนี่ยจะมี2 operation ใหญ่ๆนะครับก็คือ flight operation กับ ground operation flight operation ก็คือเอาง่ายๆคือเครื่องบินอยู่บนฟ้า ground operation ก็คือเครื่องบินอยู่บนพื้น ถามว่าเครื่องบินอ่ะมันไม่รู้หรอกครับว่าตัวเองอ่ะอยู่บนฟ้า หรือตัวเองอยู่ที่พื้น จะต้องอาศัย Input ข้อมูลต่างๆ ที่เขาเขียนเอาไว้นะครับว่าเอ้ยเช็คเรื่อง Landing gear เช็คเรื่องความสูง ว่าเอ้ยฉันอยู่บนฟ้า หรือฉันอยู่บนพื้น เอาง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆใช้รถ SUV หรือ Hatchback ที่สามารถเปิดออโต้ประตูหลังได้ครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าตัวของประตูหลังเนี่ยเราต้องใส่เกียร์ park เท่านั้นถึงจะเปิดได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราขับรถอยู่แล้วเรากดเปิดประตูหลังเนี่ยอันตรายจะมาถูกไหมของเขิงจะแบบกระจงกระจายถูกไหมเราเลยจะต้องใส่เกียร์ park ก่อน เพื่อให้รถรู้ว่า เอ้ย ฉันจอดอยู่นะ ฉันเปิดได้ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทางกัปตันเนี่ยไม่สามารถเบรกด้วยปีกได้ จริงๆ เนี่ยในเนื้อหาเนี่ยประมาณนี้เลย โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ จริงๆ เนี่ยต้อง disclaimer กันก่อนนะครับ ว่าผมเองเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบินหรือเป็นนักบินนะครับ ผมเป็น mechanical engineer นะครับ ก็ทำงานในสายงานของงานบำรุงรักษาก็คิดว่าน่าจะอธิบายในมุมของอุปกรณ์หรือชิ้นส่วนทางกลได้นะครับ ก็ในเนื้อหาเนี่ยของผมที่อธิบายไปเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ จริงๆมีอีกหลายเงื่อนไขมากที่พี่ๆผู้เชี่ยวชาญได้อธิบายไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนหรือชาวบ้านอย่างเราๆเนี่ยเห็นภาพได้มากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลยกด Subscribe ให้ช่อง iBER ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ